สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้มาตัดหญ้าครับ หญ้าก็ รกสุดๆครับผม หลังจากที่ไม่ได้ว่างลงคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยครับมัวแต่ยุ่งๆครับผม ดูครับหญ้า แล้วก็วันนั้นก็สั่งดินนะผม เอาดินมาลงเททาง ก็มาตัดกันสามคนครับ นี่ครับคนตัดหญ้า แล้วก็อีกคนหนึ่งตัดอยู่ตรงนู้นครับ ตัดสองฝั่งครับวันนี้ตัดฝั่งนี้ด้วย ริมถนนฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยว ตัดเสร็จแล้วมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ และนี่ครับผมหลังจากตัดเสร็จแล้ว พื้นที่ก็ ประมาณนี้ครับไม่รกเหมือนเดิมนะผม ก็ผมก็มาถ่ายอีกวันหนึ่งครับ เมื่อวาน ตัดเสร็จค่ำครับผมมืดก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เลยมาอัปเดตให้วันหลังแล้วกันครับ ก็ อัปเดตใบด้วยครับผมใบชุดที่หนึ่งครับ พาเดินดูข้างล่างและวนขึ้นข้างบนครับผม เมื่อเช้าก็ฉีดยาไปแล้วครับ รอบหนึ่ง ก็เป็นพวกเพลี้ยพวกหนอน ประมาณนั้นเลยครับผม ใบชุดแรกก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ หัก สงสัยโดน แรงน้ำ ก็เดี๋ยวพาเดินดูอัปเดตใบ ชุดแรกเลยด้วยกันนะผม นี่ก็ทุเรียนเล็ก มีสี่ต้นริมถนน ยอดก็ไล่ๆกันครับบางต้นก็ จะเข้าสีเข้มแล้วบางต้นก็ ยังสีอ่อนๆอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับภาพรวม แต่ต้นไหนที่ยอดช้าก็โดน เพี้ยจักจั่นเล่นงานไปบ้างครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เสียหายเล็กน้อย นี่ครับเหมือนอย่างนี้ มาทีหลัง ไม่เข้ารอบฉีดไม่ทันครับ แต่เมื่อเช้าก็ฉีดไปแล้ว น่าจะโอเคแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเย็นครับตอนนี้ประมาณสักห้าโมงเย็นครับ ดูครับ ฉีดไม่ทัน ต้นนี้ยอดมาช้า แต่ก็ ตายมาแล้วครับแมลงเพราะ ไม่เห็นวิ่งที่ใบแล้วครับเมื่อเช้ายังมียังพอมีอยู่ ก็น่าจะตายแล้ว ต้นนี้ก็ใบเริ่มเข้าสีแล้ว นี่ครับ นี่ก็เริ่มเข้มนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ เริ่มเข้าสีแล้ว แต่ต้นนู้น ยอดมาก่อนครับ ต้นนี้ก็มาทีหลัง แล้วก็เหมือนมีป่วยๆด้วยครับ ผมก็เลยเอา เอาดินมาถมโคนเพื่อไม่ให้น้ำมันคึง แล้วผมก็ย้ายหัวน้ำออกเป็นสองหัวด้วยครับต้นนี้ ตอนแรกมันอยู่ใกล้ไป ก็เลยย้ายออกเป็นสองฝั่งก็ต้นมันโตด้วยนะครับผม ต้นนี้ก็ มียอดมา บ้างแล้วก็ถือว่าโอเค แต่วันนี้ผมก็มา ฝังเข็ม ช่วยหน่อยครับ สองเข็ม แต่นี่ยาหมดแล้วเดี๋ยวค่อยถอดครับ นี่ครับ แขนง แขนงเริ่มมา ก็ถือว่าโอเค ไปครับเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆผม มาฝังเข็มก็สามต้น ต้นนู้นต้นหนึ่งครับ แต่ต้นนี้ก็ใบเต็มแล้วก็ป่วยเหมือนกัน แต่น่าจะ รอดแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตก โรคเยอะครับ ก็ทำใจผมก็ ดูแลไปรักษาไปครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาผม คนก็ยังป่วยครับต้นไม้ก็ป่วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ใบชุดแรกก็เต็มแล้วหมดแล้ว เหลือ ไม่กี่ต้นครับ ที่ ยอดไม่ทันเขาส่วนมากก็เป็นต้นป่วยๆเหมือนต้นนี้ก็ มันจะมีอาการ แต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วครับเพราะผมมาราดโคนไปแล้ว ต้นนี้ก็ ฝังเหมือนกัน แต่ยอดก็เริ่มมาแล้ว เห็นไหม ต้นนี้ก็ฟื้น เป็นเป็นหายหาย ไม่โตแต่ไม่ตายครับสุดยอด เจ็ดปีเหมือนเพื่อนครับตัวนี้ โอเคผม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต วันที่ตัดหญ้าแล้วก็มาอัปเดตใบชุดแรกครับผม ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ